ให้มองตัดได้เลย มองไปไหนละ ตัดได้เลย ตัดได้เลยตัดได้เลย สวัสดีค่ะ เจอกันอีกหนึ่งไลฟ์นะคะ เจอกันอีกหนึ่งไลฟ์กับพี่ขาตัวนี้ LLW Cotton Pant นะคะ ลีวาย ลี แรงเลอร์ ผ้าคอตตอน มียีนผสมนะคะที่เป็นยีนสีคอตตอน หน้ากระสอบตัวนี้แจ้งเท่าไหร่อ่ะ100หรือว่าเท่าไหร่100 PCS นะคะหน้ากระสอบแจ้ง100 PCS นะ100 PCS นะคะ ประมาณ100ตัว100 PCS ประมาณ100ตัว รายการนี้1ปีไหมไม่ใช่สิ2ปี3ปีประมาณนี้ <laughs> มีครั้งเดียว มีครั้งเดียวพี่ ตีว่า3ปีแล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงตลอดระยะเวลา3ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีมาเลยเนาะ เนี่ย มีมา1ครั้งค่ะพี่ขามีมา1ครั้งนะคะและครั้งนี้ก็มาแค่1กระสอบเท่านั้นที่เปิดอยู่ตอนนี้เลย มีมาแค่1กระสอบเท่านั้นค่ะใครรับรีบพิมพ์รับให้ไวเลยนะพี่นะ ใครรับรีบพิมพ์รับให้ไวเลยพี่จ๋า รีบให้ไวเลยเพราะรอบนี้มีมาแค่1กระสอบเท่านั้นค่ะ ราคานะคะเดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้เลยลูกค้าจะได้รีบตัดสินใจเพราะหมดแล้วก็คือเราก็ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ถึงจะมีมาอีกจ้ะพี่จ๋า กระสอบที่เปิดเดี๋ยวเราลดให้อีกค่ะ ใครรับรีบแจ้งเลยนะคะใครรับรีบแจ้งเลยมีแค่1กระสอบเท่านั้นนะคะพี่นะมีแค่1กระสอบเท่านั้นค่ะพี่ขา1กระสอบเท่านั้นค่ะ1กระสอบเท่านั้นนะคะ ใครรับรีบแจ้งเลยนะใครรับรีบแจ้งเลยนะ รีวายลีแลงเลอร์ค่ะพี่ขาตัวนี้รีวายลีแลงเลอร์กระสอบ100 PCS นะและกระสอบที่เปิดมีส่วนลดให้ ตัวนี้นะคะมี cotton แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ยีนที่เป็นสีอะยีนสีอะยีนสีที่ยีนรีวาย color ลี color แรงเลอร์ color อะไรอย่างเงี้ยมีปน ประมาณนี้นะคะมา ใครรับเรียบร้อยตัวนี้ลีจ้ะ USA ค่ะหยิบมาก็ US แล้ว อ่ะลีงาน USA ค่ะ Vintage USA พี่ๆต้องการให้รีดพี่แจ้งได้เลยนะคะค่าบริการในการรีดกระสอบละ300เท่านั้นนะจ๊ะ ลีค่ะ
นี่ก็สอบเยอะ
มีแค่กระสอบเดียวพี่ตัวนี้รีวายนะคะรีวายนะรีวาย มันยับนิดนึงพี่เนาะเป็นธรรมดาเพราะว่าเพิ่งเปิดกระสอบกันสดๆร้อนๆตัวนี้ก็ลีงาน USA นะคะลีงาน USA งาน USA ลีงาน USA ค่ะ
สองสามตัวเยอะสิบได้สอง
ลีจ้ะพี่จ๋า รีวายค่ะ รีวาย นี่เห็นชัดเนาะ รีวาย501จ้า เม็กซิโกป้ายแคร์พี่501เอว29ยาว32 501ไซส์หล่อมากเลย ไซส์แบบว่าเลิศเลยอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่หมองช่วยเอาค่ะหมุนหน้าลงไปด้านโน้นนิดนึง กางเกงมันปลิวอ่ะ หมุนแต่หัวนะเนี่ยขยับหัวมันอะขยับหัวมัน โอเค หามาหาพี่นิดนึงดิ พอ ได้501จ้ะตัวนี้501นะคะ ตัวนี้ลีนะคะหน้ากระสอบไม่ได้ระบุนะพี่ว่าเป็นชายหรือเป็นหญิงนะ เราตอบไม่ได้นะคะตัวนี้รีวาย Signature ค่ะรีวาย Signature ตัวนี้ลีค่ะพี่หาลี ลีค่ะ มีแค่กระสอบเดียวพี่ขออนุญาตเปิดไปเลยเนาะ ลีนะคะตัวนี้USA ค่ะป้ายแคร์ งาน US
งานอยู่เอลของเยอะมันกว่าลูกค้า
ลีนะคะ งาน US ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนววินเทจเนาะตัวนี้ US เหรอ
งานเวส
USA พี่ลีค่ะลี100 PCS ค่ะใครรับได้รับเลย ตัวนี้ก็ USA ค่ะ ลีนะคะ USA ลีค่ะ US
ไม่เข้า
ไม่ได้ฟังเลยอะ
มันไม่ได้ออกลำโพง
ฮะ
มันไม่ได้ออกลำโพง
ไม่แต่ไม่ได้ฟังอันนี้เลยอะ ลืมไปละ
ไม่ได้ออกลำโพง
ฮะ
มันไม่ได้ออกลำโพง
ไม่แต่ไม่ได้ฟังเลย <laughs> เมื่อกี้ไลฟ์จบไปแล้วหนึ่งก็ไม่ได้ฟังเลย นั่นน่ะดิ ลีค่ะพี่หา ตัวนี้ก็ลีนะคะ ตัวนี้ Wrangler จ้ะ Wrangler Levi's พี่ ตัวนี้เป็นยีนนะไม่ใช่ cotton นะ ตัวนี้ลีพี่ USA ค่ะ Made in USA นะคะแนวแบบวินเทจเนาะ ลีค่ะพี่หาลีนะคะ กระสอบใหม่ไม่มีนะพี่นะมีแค่สอบเดียว <laughs> มีแค่กระสอบเดียวค่ะ ลีค่ะน่าจะ US ไหม ตัวนี้เม็กซิโกนะคะ of USA ลี ตัวนี้ก็ Lee Rider นะ อาจจะมีผู้หญิงบ้างนะคะดูแล้วน่าจะเป็นรวมชายรวมหญิงนะคะ อาจจะเป็นแบบกระสอบรวมชายรวมหญิงค่ะพี่เพราะว่าหน้ากระสอบมันไม่ได้ระบุมาไง ว่า เป็นชายล้วนหรือหญิงล้วนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะเป็นงานแบบรวมชายรวมหญิง ลีค่ะ สวัสดีค่ะงาน USA ค่ะลี USA ค่ะ ลี US ลีวายจ้ะ ลีวาย ลีค่ะพี่หาลี รีวายนะคะตัวนี้513 L 29รีวาย รีวายจ้ะ signature นะคะตัวนี้ผู้หญิงค่ะ ตัวนี้ลีผู้หญิงค่ะลีผู้หญิง ลีค่ะผู้ชายนะคะ Wrangler จ้ะพี่ Wrangler ผู้ชายค่ะพี่หา Wrangler ผู้ชาย ลีค่ะป้ายหนังค่ะวินเทจของผู้ชายนะ รีวายจ้ะตัวนี้รีวายผู้หญิงนะคะ กระสอบ ดูแล้วน่าจะรวมนะพี่นะรวมชายรวมหญิงกัน ลีค่ะ รีวายผู้ชายจ้ะพี่จ๋า ไลพี่ <coughs> พี่สนใจสินค้ารายการไหนพี่แคปหน้าจอรายการนั้นแล้วก็ทักแชทได้เลยนะ ทักแชทได้เลยนะคะอย่างเหมือนรายการสินค้าที่เราโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรีวายซิปเนาะ FJ147 นะคะดีเซลลียีนเพน อะไรอีกอ่ะวันนี้ก็ลงไว้หลายรายการเนาะ80สไตล์อะไรเงี้ยหรือว่าโปรโมชั่น 7.7 นะคะพี่ๆสามารถที่จะแคปรายการสินค้าที่สนใจที่ต้องการนะคะทักแชทแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะ สอบถามได้เลยนะคะสอบถามได้เลยเพราะว่าบางทีเนี่ยปุ๊กก็ไม่ได้เปิดไลฟ์ทุกรายการนะคะบางรายการเนี่ยเราแบบเปิดไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้เปิดย้ำอะไรเงี้ยนะคะ ตัวนี้ลีของผู้หญิงค่ะพี่ ลีจ้ะ ลีนะลีผู้ชายนะคะตัวนี้ลีผู้ชาย ลีผู้หญิงค่ะถ้าเป็นป้ายเล็กๆแบบนี้จะเป็นผู้หญิงเนาะ ยกเว้นงานวินเทจที่จะเป็นแบบป้ายใหญ่นะคะกระสอบรหัสนี้ก็จะ ดูแล้วเป็นงานรวมพี่ รวมชายรวมหญิงนะคะ Wrangler ค่ะ ขา เขาเรียกอะไรนะขาต่อ ลีผู้ชายจ้ะพี่จ๋า รีวายค่ะ Signature ลีนะคะ Wrangler ผู้ชายนะคะ Wrangler ผู้ชาย ลูกค้าทักแชทไว้นะ น้องทยอยตอบนะคะ Wrangler ค่ะตัวนี้งานวินเทจ Wrangler จ้ะพี่ไซส์สวยนะ USA ค่ะ เอว30นะคะ US Wrangler แนววินเทจค่ะ รีวายค่ะ Signature Lee Rider ค่ะของผู้หญิง ตัวนี้รีวายค่ะพี่ หมึกแดงค่ะ ลีจ้ะ ลีค่ะพี่ค่ะ ลีค่ะ ลีค่ะคออะไร
เออกระสอบที่
อ๋อเปิดประตูไปเลยก็ได้คอเปิดประตูไปเลยไม่รอละ เดี๋ยวเอามาวางตรงนี้ก่อนใช่ไหม ไม่ได้ใส่รถไปเลยเหรอ
เข้าไป ก็สิ ฮะ
เอาเป็นการ
เอางานรีด
งานเลข อ๋องานเลข
อ๋องานรีดพี่ก็งงพี่ก็คิดว่าแกจะเอา Euro Paint ขึ้นรถ
ผมที่อยู่
เออพี่ก็คิดว่า Euro Paint ขึ้นรถนั่นแหละ ลีนะคะ ลีจ้ะ งานตัวไหนอะลีอ๋ออันนี้เหรอ
ไม่ รีกับ ซิป อย่างละลูก
ของใครอะ
สั่งมาก่อนนะ
อ๋อ ลีใช่ไหม
ยังไม่เสร็จ วันนั้น
ไม่ ลีอันนี้เหรอ พี่เปิดอีกรอบหนึ่งนะ เออ
จะเปิดแล้ว
เปิดตั้งไว้
ระวัง รีดเหรอ แยกวางไว้ด้านหน้าก็ได้เดี๋ยว
เออ
แยกวางด้านหน้าก็ได้
ยังไม่ถึงคิวรีดใช่ไหม
อย่างแต่สั่งมาวันนี้ผมว่ามานี้
อ๋อ
เผื่อว่าถ้าพรุ่งนี้ได้
อ๋อ โอเค อุ้ยสวย
นี่อยู่ด้านหลัง
USA แหละ แน่เลย
มันอยู่ด้านข้างของ
USA ค่ะ USA USA
จะเปิดก่อนแล้วมันลง
วางนี้แหละ พี่ก็ดูให้หน่อยดิซิปอะ ตัวนี้งาน deadstock ค่ะ ลีไรเดอร์ลี เอ้ยรีไวซิปดูให้หน่อย Wrangler พี่ รีวายค่ะ ลีค่ะ รีวายจ้ะ ตัวนี้ Wrangler จ้ะ กระสอบ100ตัวนี้ก็เยอะเหมือนกันเนาะ ลีจ้ะ ลี เฮ้ยแปลกอ่ะ งาน USA พี่ ตัวนี้แปลกมากเลย โอ้โห เก่ากึกเลยอ่ะ USP ลี
ลายเข็มขัด
รีวายหมึกแดง550ค่ะ งาน USA ค่ะ50 รีวาย Signature จ้ะ ลีค่ะพี่ ลีค่ะ อะไรนะ อ๋อ ลีทรงคาโก้ค่ะพี่ ลีทรงคาโก้ค่ะอ่ะโอเคอ่ะ Wrangler จ้ะ โอเคค่ะใครสนใจแจ้งมานะคะใครสนใจแจ้งมา แคปมาได้เลยพี่จ๋า โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่กับไลฟ์ถัดไปนะคะอาจจะเป็น ไม่แน่ใจอ่ะอยากจะเปิดรีวายซิป3เองอะ ให้ลูกค้าได้ชม <laughs> พอดีวันนี้จะ6 โมงแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับไลฟ์ถัดไปแล้วกันนะพี่เนาะไปแล้วสวัสดีค่ะ